กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากลับมาเฮาอันนี้ได้นี่มากินข้าวห่วมผ้ากับแม่ย่าน้องอาเนยแหละได้มื้อนี้นะหลายๆคนเนาะป่นหยังก่อนนะ
ป่นปลา
ป้าป่นปลาดุกไปตาแซ่บตานัวแท้
ปลา พริกจี้ กลับเลย
กับปิ้งอิหยังแน่นะ
ปิ้งตับ
ปิ้งตับ
ผักมันเนี่ย
ผักมะแข้งพริกดิบก็มีป้า
กินข้าวเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
เคยกินมามะเขือ
ป่นปลาดุก
ย่อยไป
ป้าแซ่บๆเนาะ
อาหารบ้านนอกเฮาบ้าน
พูน แม่ย่าอาเนยกับพ่อปู่อาเนยพ่อเด้อพ่อนั่งเฮียงกันเลยซอย
กินข้าว กินข้าวน้ำกันสบายดีเลยสบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกัน
ปลาลุงนะลูก
สบายดีไหมครับ
ปลาลุงเอาไว้
กับกี้ใส่ลูกคือบ่เห็น
นกแม่นกอ้าวบังกันเลยอะ
กินกินมีแต่อาหารดีๆเนาะ
ร่วมมื้อนี้
ข้าวเช้าสั่ง
เอาข้าวให้ลูกแน่หน่อยนึงข้าวให้เนยแน่เนยสบายดีปะลุงยังลูกล่ะ
ลูกหล่ะเอ้ยลืมเลยดิหาลูก
ข้าวนะ
เพิ่นงอแงพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่เพิ่นงอแง
แม่ก็สิกินกันลูกกินหัก
เนยสบายดีปะลุงยังลูกล่ะ
ให้บรรลุลูก
สบายดี
สบายดีปะลุงมาลูกไว้ไว้
สบายดี
คนเก่งคนเก่งป้าเนยเก่งอีหลีพ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าสบายสบายลูกสบาย
งอแงพี่น้องอารมณ์บ่นั่งบ่ดีเนาะเมื่อกี้นี่นั่งหาย
สบาย
ข้าว
ติดปากมัน
อย่าลูกตอนใหญ่หลายสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ป้าแม่แม่เนยสิกินยังนี่เนยกัดตัวนี้ของเนยนะลูกอ่ะเนยกินตัวนี้
แข่งวานสั่ง
กินได้บ่ล่ะ
ตาแซ่บเนาะ
ข้าวใส่ลูกเอาข้าวใส่
เนี่ยป่นปลาดุก
เอาใส่ลูกอ่ะ
อาหารบ้านหมา
ภายนอกไปหานี่
มาดูได้นะ
ไม่เผาไปหา
ถึกตอน
ถึกซ่อน
คือซอนนั่นนี่นะ
หาแต่เลิกไม่เผาไปหา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่บ่เนี่ย
แซ่บ
มันจะเบิ้ลไปโซ่หอก
แซ่บใช้คำใหญ่ๆนะไหม
ผักกาดตัวเองนี่อันนี้
กำลังว่านอยู่เลย
มันมากัดนุ่มๆแม่บอกละ
พึ่งตัวแดง
ยอดกระถินคือบ่มีป่นปลาดุก
แม่เอาหาแม่เอาหา
กินผัก
มาได้เข้าสูตรเว้ย
ได้อะ
บุญเกิดล่องป่นปลาดุกใส่ยอดกระถิน
นะกินในลูกเขากัน
ใส่ข้าวน้ำลูกใส่ข้าวน้
บ่อยากม่วนเลยล่ะ
กินเป็นตาแซ่บพี่น้องมันว่าหลายคนกินมันแซ่บแต่กินสร้างบ่เหลือ กินเสือยังบ่ยั่งเลย
ำเขามีผักกาดอ่อนแน่เนาะผักกาดน้อย
แซ่บเลย
ไม่รู้เรื่องปลูกนะครับ วัวลาย ก็เป็นดังครับ ต้นละหมื่นละหมื่นบาท
งัวลาย
ก็ใช้เองใช้ปุ๊บ
คุยใช่ไหม
ปลูกใส่กันซ้ำพยอง มันไม่ต้นเป็นต้นก็คือแบบครับ
ใส่เขาน้ำลูกใส่เขาน้ำ
หลายสีเลย
เขาไปเฮ็ดเองครับ
ขอ
แบบนี้เหมือน
เก่งเก่ง
ก๊อบคือหลี่แท้
แม่บัง
ไปเลย
แม่บังก๊อบอันนี้เข้า ก๊อบกี้
ใส่เขาลูกแม่เอาให้
แซ่บบ่ก๊อบแซ่บบ่
ไม่กินตับมันอ่ะ
อันเนยได้ปิ้งตับ
ให้ลูกนี่นี่แม่เอาให้นี่อ่ะ
ก้อย
ใส่เขาน้ำ
ก้อยชุบเพิ่นเป็นจังได
ว่ามันยังบ่ได้เหยียบซ้ำมาซักยาวัคซีนมาแล้วเวียนหัวซั่น
ผัดสิเหยียบ
เข็มชอง
เราจึงเชื่อ
จะกินแล้ว
ยังไม่ได้กินเอาไปอยู่
อาเนยแซ่บบ่ลูก
แล้วมันจะเหยียบแห้ง
อาเนยกับผมก็แก้ออกเบิดแล้ว
สิเหยียบ
ผมก็ดึงออกเบิดเลยมาเหาะนี่
ไปเบิ่งหันมาลูกป้าลุงเด้อลูก
สบายดีปะลุงยัง
เห็นบ่
มานี่ไปคือเซยอยู่นี่อันนี้
เนี่ยใจเห็น
อืม
อ้ำเห็นไม่ใหญ่เลยแบบ
แต่ชั่วโมงไม่ใหญ่ชั่วโมงบอก
ไม่บ่แม่
แม่จื้นเห็นได้บอกบอกอาดู
ไม่
จื้นเห็นได้ลูก
บ่เป็น
เอาใจไปเห็น
บ่เป็น
อ้ำเห็น
บ่เป็นไอ้ก็จะเป็นกว่า
มันเห็นบ่เป็นซ้ำมันเห็นบ่เป็นซ้ำ
แต่แซ่บกินหลายคน
อืม
ป่นปลาแบบอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะป่นปลาดุก
แซ่บเป็นปลาดุก
มันก็สุดนะหั่นแหล้วเนาะ
พินอีก
ให้เอาข่าวเนี่ยอ่ะ
มันปลาดุกมันก็แซ่บเนาะปลาดุกนา
หนอพิน
มันก็จัง
เอาอันนี้อ่ะ
มันจังมันเข้ากันใช้ดอกกฐิน
ใส่ข่าวแล้วลูกอ่ะน้อง
ลงมาตรงเขาแล้วตัวลายเทเนาะ
หืม
ปลาดุกชุม
แม่น
บ่หันเทนมาอยู่แล้ว
เอาลูกอันนี้
จบแล้วเหรอ
นี่จกอะไรข่าว
จุดหนึ่งอะไรนี่
หลายคนกินเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกล้วนๆบ่เลย
ป่นปลา
สองพ่อลูกมันบ่เข้า
หญ้าเนยพยายามเสียงซ่อนบ่หรือตรงแหละ
กับตรง
แนวดักปลานะพอยามมันหัวลมอยากออก
ก็มันบ่จะกินผู้ให้ให้
แล้วลูกไข่ก็ให้น้ำ
นั่นแหละเด็กน้อยเนาะ
ไปพ่อมันไหนไผ่แล้ว
เพิ่นกำลัง
คนบ่เบิดคนก็บ่เบิดแล้ว
โอ้ไปกินเบิดเนาะ
หมากล่องทำ
เพราะนั้นหัวแตกก็ไปเลยพี่น้อง เนี่ยพ่อแม่พาไปทางหลัง
เป็นไงอะ
เจ็บปาก
เจ็บปากกินยังก็บ่ได้
ยังเจ็บปากอยู่เนาะ หมอนี่เขาเป่าเอาบ่แม่
อืม เอา ใช่ใบพลูใบหมาก
มันเป็นหวั่นดิ มันเป็นหวั่น
หมากแก้วหมากในอะไรเนาะ
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเบิ่งก่อน
ปลาดุก มันเนี่ย
เรื่องไพ่หลงน้อย
หญ้าเนย
เอาพริกจี้ อือหือ
ไปหามาปลาดุก
ช่วยมันได้
พูดแล้วหลี
นี่เขาแล้วจะพากันไปใส่นน
ตัดผืน
เมื่อเสา
ตัดลงเตาพี่น้อง
<laughs>
เขาไปถ่ายนี่ดีนะขับรถขับให้อยู่ให้
ว่าไปกอง
แจ้ง ทางออกก็ ถ่ายไป
เพิ่นลงเตา เป็นอาชีพของเพิ่นเนาะพี่น้อง
ขอดทานนะไป
ขวัดทานต่อ
พอแล้ว
บ้านนอกบ้านนาก็ต้องเฮ็ดอันนี้เนาะคันบ่เฮ็ดอันนี้ก็บ่มีแนว จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ต้องขวัดเตาลงถ่านเด้อ พอได้ขายซื้อเกลือ ซื้อน้ำปลาเพิ่นก็ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
แป้งนัว
คันว่าบ่ปลูกข้าวกินแฮ่งบ่แฮ่งตายโลด
ชูรส ชื่อชูรส
ใช่ว่าปลูกข้าวกิน
บางถักก็เป็น
แป้งนัวมา
มันได้มั้ง คือบ่มีใครสุดถึงเนี่ย
อาชีพเพิ่นแบบพอเพียง ปลูกข้าวกินคันว่าบ่ปลูกข้าวแฮ่งบ่มีเงินซื้อ คือคนในเมืองเลยเนาะ
งานเงินโบเก่ง
หาเงินบ่เก่งเนาะ
มันจะขายทาน ซื้อแป้งนัวซื้อน้ำปลา
<laughs> ปลาก็
นี่พ่อพักเต้
หากินแบบ ภาษาบ้านๆเนาะ มีหนองปลา บัดนี้ว่า สิได้ลงหนองอยู่บ่น้อมันคือหนาวแท้เนาะ
ขึ้นผลอยู่
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
แซ่บบ่กอบเก่ง แซ่บบ่ น่าเธอ
แซ่บบ่กบ
แซ่บบ่
แซ่บ บอกไหม
แซ่บก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเอ้ยอาย
ว่าไหม
บอกแม่เบิ่ง แซ่บ แซ่บมักอาย อายกล้องลี่
บอกไหมเจ้าแม่เจ้าเห็นเลย
แซ่บเนาะ
แม่อยู่กรุงเทพเห็น
อยากเบิ่งได้นะ
เขาเองมาหนึ่ง เมื่อได้ไข่เขาเย็นยังเองมาแล้วเขา
เดือน 12
เองที่หนึ่งเพลง
เดือน 12 ข้าวใหม่ปลามัน
นี่แหละก็มีแต่เขาเย็นเองลำแท้
ปลากับมันพี่น้อง ไอ้ข้าวกับใหม่
อืม
<laughs> ไว้กินแซ่บ เดือน 12 คนบ่ห่าวผู้นั้นเป็นโรคเลย <laughs> หัวลมออก
แจ่วเขาแซ่บเนาะ
คลิปนี้สิอำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ
หัวกระเทียมขนมมะกอก
สบายดี
สวัสดีพี่น้องอิ่ม
อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง
นี่กันยัง